วันนี้นะครับมาสุ่มเพชรเว็บ Godlike นั่นเองนะครับก็มีน้องๆหลายคนนะครับ request เข้ามานะครับแล้วก็พี่มีอะไรจะบอกนะครับว่าเว็บ Godlike นะครับมีโอกาสนะครับแล้วก็ rate drop เยอะที่สุดนะครับณตอนนี้นะครับถ้าเกิดไม่เชื่อน้องลองไปสุ่มเว็บอื่น
Okay.
แล้วก็กลับมาสุ่มเว็บ Godlike ได้นะครับ ก่อนอื่นน้องๆก็เปิดแอป Wallet กันก่อนนะครับก็กดไปที่ส่งซองของขวัญนั่นเองนะครับกดเข้าไปนะครับจากนั้นก็ ด้านบนนะครับให้ใส่จำนวนนะครับเงินนะครับที่เราจะต้องการเพิ่มนะครับพี่สุ่ม70 บาทพอนะครับเป็นแบบออเดิร์ฟให้น้องๆดูอะไรประมาณนี้ครับว่าเว็บนี้มันได้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดได้ก็ได้ไม่ได้ก็บอกไม่ได้นะครับแล้วจากนั้นนะครับน้องๆกดไปที่เลือกประเภทการโอนนะครับก็เป็นแบบ แบ่งจำนวนให้เท่ากันนะครับจากนั้นกดแค่1คนนะครับน้องๆกดแค่1คนนะครับแล้วก็ข้อความไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับแล้วก็กดที่ตกลงนะครับจากนั้นก็สร้างซองเสร็จแล้วนั่นเองนะครับจากนั้นนะครับน้องเอาลิงก์นะครับเอาลิงก์อันนี้นะครับไปวางที่หน้านี้นะครับจากนั้นนะครับให้น้องๆกดวางนะครับที่น้องคัดลอกมานะครับนี่นะครับกดวาง แล้วก็ยืนยันการทำรายการนั่นเองนะครับ กดไปนะครับ
Okay.
เรียบร้อยนะครับง่ายๆแบบนี้นะครับ ครับน้องๆสุ่มประมาณ5โมงนะครับแล้วก็5ทุ่มนะครับ2เวลานี้นะครับ5โมงแล้วก็5ทุ่มนะครับประมาณนี้นะครับ 3,000 โอ้โหไม่ได้นะครับ ก็มาต่อนะครับ หมดไป30เครดิตนะครับครั้งแรกเสียดายมากๆนะครับมันบั๊กนะ ปักธงอุ้ย68เพชรนะครับ แนะนำนะครับน้องๆตอน5โมงนะครับประมาณ5โมงแล้วก็5ทุ่มนะครับอันนี้กระซิบนะครับคนไหนที่
Okay.
อยากเชื่อก็ไปดูนะครับนี่นะครับ5โมงนะครับ5โมงแล้วก็5ทุ่มนะครับ2เวลานี้เท่านั้นนะครับนี่นะครับตอนประมาณ5โมงครึ่งนะครับก็ช่วงเวลานี้ครับ5โมงครึ่งนะครับถึง6โมงนะครับแล้วก็5ทุ่มนะครับพี่สังเกตหลายรอบแล้วนะครับมันออกง่ายนะครับสำหรับ rate drop ของเว็บ Godlike นะครับพี่ก็มาแนะนำ trick ประมาณนี้นั่นเองนะครับน้องๆก็เพชรเข้าตัวนะครับ 6,840 เพชรนะครับก็ เดี๋ยวไปสุ่มลูกซองกันต่อนะครับ M187 หมดไป 9,000 เพชรนะครับไม่ออกนะครับน้องๆก็โอเคครับคนไหนที่อยากได้แล้วก็อยากสุ่มนะครับย้ำนะครับว่าเป็นการสุ่มนะครับสำหรับเว็บนะครับก็มีได้แล้วก็ไม่ได้นะครับคนไหนที่อยากลองนะครับเว็บ Godlike rate drop สูงที่สุดแล้วนะครับตอนนี้ไม่เชื่อก็ลองไปสุ่มดูนั่นเองนะครับ
Okay.
ก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่อง SQ5 Channel ของเรานั่นเองนะครับเหมือนเดิมนะครับน้องอยู่กับพี่บิ๊กสุดหล่อนั่นเองนะครับ
Okay.
ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนั่นเองนะครับในส่วนของคลิปนี้นะครับพี่จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของการอัปเดต patch ใหม่นะครับว่าในส่วนของปืนไหนนะครับจะมีการ nerf นะครับให้ ไม่น่าเล่นนะครับ แล้วก็ในส่วนของปืนไหนนะครับที่จะ buff นะครับแล้วก็โกงสุดเหวี่ยงไปเลยนะครับแล้วก็น่าเล่นในส่วนของ patch นี้นะครับเดี๋ยวโอเคครับในส่วนของคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตให้นะครับว่าในส่วนของปืนไหนนะครับน่าใช้นะครับแล้วก็ไม่น่าใช้นั่นเองนะครับก็คนไหนที่พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอกันนะครับก็เปิดมาด้วยปืนแรกนะครับ
Okay.
Mini Uzi นะครับก็ในส่วนของปืนนี้นะครับ nerf นะครับ nerf ให้ระยะนะครับลบลงไป 8% นั่นเองนะครับสำหรับ Mini Uzi กระบอกนี้นะครับก็จากโหดๆนะครับก็กลายเป็นไม่ค่อยโหดนะครับเพราะว่ามีการ nerf ลงไปนะครับระยะลบไปถึง 8% นะครับสำหรับเจ้าอูซี่กระบอกนี้นะครับไปดูในส่วนของกระบอกต่อไปนะครับเป็นในส่วนของ M4A1 นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับก็ปกติก็ไม่ค่อยมีคนจะใช้อยู่แล้วนะครับอาวุธถ้าเกิดมันไม่ได้เป็น XYZ อะไรประมาณนี้นะครับก็ระยะนะครับลบลงไป 4% นั่นเองนะครับสำหรับ M4A1 นะครับหรือว่าในส่วนของ M4 ของเรานั่นเองนะครับก็ เห็น nerf อีกแล้วนะครับสำหรับ M4 นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกระบอกต่อไปกันบ้างนะครับสำหรับคนไหนที่ไม่ใช่สาย M4 นะครับเป็นในส่วนของปืนสกานั่นเองนะครับในส่วนของสกานะครับมีการ buff นะครับให้น่าเล่นยิ่งขึ้นนะครับสำหรับสกานะครับระยะบวกถึง 4% นั่นเองนะครับระยะ 4% ก็ถือว่ามีผลต่อเกมมากๆนะครับสำหรับการ buff นะครับของสกาให้น่าเล่นยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของ patch นี้นะครับก็
Okay.
ระยะบวกถึง 4% นั่นเองนะครับสำหรับสกานะครับก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกระบอกต่อไปนะครับเป็นในส่วนของฟาร์มาร์นั่นเองนะครับในส่วนของฟาร์มาร์นะครับ skin เพิ่งอัปเดตมานะครับสำหรับ Evolution นะครับแต่ในส่วนของ patch หน้านะครับหรือว่า patch นี้นะครับที่จะอัปเดตเข้ามานะครับระยะนะครับลบไป 2% นั่นเองนะครับก็เป็นการ nerf นะครับให้มีค่า stat นะครับหรือว่าค่าสถานะต่ำลงนั่นเองนะครับระยะลบลงไป 2% นะครับ 2% ก็มีผลนะครับสำหรับในเกมนะครับก็ 2% นะครับขณะที่อยากเล่นฟาร์มานะครับก็ยังเล่นได้อยู่นั่นเองนะครับไปดูอีกหนึ่งปืนนะครับเป็นในส่วนของปืน AR เหมือนกันนะครับเป็นในส่วนของปืน XM8 นะครับสายกระโดดยิงหัวนะครับห้ามพลาดนะครับเพราะว่าในส่วนของ patch นี้นะครับระยะบวก 5% นะครับแน่นอนนะครับเป็นการให้น่าเล่นยิ่งขึ้นนะครับสำหรับเจ้า XM8 นั่นเองนะครับก็ระยะบวกถึง
Okay.
5 เลยนะครับขณะที่แบบชอบกระโดดยิงหัวนะครับก็แนะนำนะครับสำหรับ patch นี้ XM8 นะครับน้องๆ ก็ไปดูในส่วนของตระกูล AR กันต่อนะครับเป็นในส่วนของปืนพาราเฟลนั่นเองนะครับก็แน่นอนนะครับสำหรับลูกรักพาราเฟลนะครับของพี่นะครับก็มีการบวกระยะถึง 5% นะครับก็มีการ buff นะครับให้เก่งยิ่งขึ้นนะครับสำหรับ patch นี้นะครับสายพาราเฟลแบบพี่นะครับไม่ควรพลาดนะครับสำหรับการอัปเดตมาครั้งนี้นะครับก็พาราเฟลนะครับก็ยิงแรงมากๆนะครับเข้าปกติ 30-40 ตลอดนะครับสำหรับคนไหนที่ไม่เคยเล่นปืนกระบอกนี้นะครับพี่แนะนำให้น้องๆไปเล่นนะครับเพราะว่าพี่ก็เล่นอยู่นั่นเองนะครับไปดูในส่วนของปืน
Okay.
SMG กันบ้างนะครับไปในส่วนของปืนแรกนะครับลูกรัก UMP ของพี่นะครับก็มีการ ระยะนะครับลบลงไป 3% นะครับแล้วก็เคลื่อนที่นะครับลบลงไปอีก 10% นะครับก็เป็นการ nerf นั่นเองนะครับให้ไม่น่าเล่นนะครับในส่วนของปืนนี้นะครับก็น่าจะห่างหายไปนะครับสำหรับ
Okay.
patch นี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเลือกอื่นกันบ้างนะครับอย่างในส่วนของปืน MP5 นั่นเองครับ MP5 นะครับในส่วนของค่า stat นะครับหรือว่าค่าสถานะนะครับในส่วนของระยะนะครับลบลงไป 10% นะครับแต่ในส่วนของ damage บวกถึง 10% เหมือนกันนะครับได้อย่างเสียอย่างนะครับ ได้ในส่วนของ damage ที่แรงขึ้นนะครับแต่ได้รับนะครับในส่วนของระยะนะครับที่ต่ำลงนั่นเองนะครับสำหรับปืน MP5 ใน
Okay.
patch นี้นะครับก็มาดูในส่วนของปืนต่อไปนะครับเป็นในส่วนของตระกูล SMG นะครับปืน VSS นะครับระยะไกลนะครับในส่วนของ patch นี้นะครับระยะลดลงไปถึง 15% นะครับหรือว่า 15 หน่วยนั่นเองนะครับก็ในส่วนของปืนนี้นะครับก็จะทำรัศมีนะครับที่สั้นลงกว่าครั้งก่อนนะครับสำหรับ patch นี้นะครับถึงระยะลดลงไป 15% นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกระบอกต่อไปกันบ้างนะครับสำหรับ MP40 นะครับสำหรับ patch นี้นะครับเพจซื้อขาย ID เกม Free Fire นะครับ Bastshop นะครับผู้ติดตามเกือบ 40,000 คนแล้วนะครับคนไหนที่สนใจนะครับก็อย่าลืมไปกดติดตามนะครับแล้วก็ไปดูเช็คประวัติของเพจนี้ได้นะครับคนไหนที่ไปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดถูกใจให้ด้วยนะครับก็ในส่วนของเพจนี้นะครับรับซื้อนะครับแล้วก็ขาย ID เกม Free Fire นะครับมีราคาหลักร้อยนะครับจนถึงหลักพันนะครับคนไหนที่สนใจนะครับลองไปเลื่อนดูได้นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้เขาด้วยนั่นเองนะครับก็รับประกันนะครับโดย
Okay.
SQ5 นะครับเพจซื้อขาย Free Fire นะครับต้อง Bastshop นะครับ
Okay.
โคตรดีนะครับเคลื่อนที่นะครับเวลาเราเคลื่อนที่นะครับแล้วก็ยิงด้วยนะครับเคลื่อนที่ไปยิงไปนะครับจะบวกถึง 15% นะครับแล้วก็ในส่วนของการเคลื่อนที่ธรรมดานะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ยิงนะครับแบบเราวิ่งเฉยๆอะไรประมาณนี้นะครับจะบวก 15% นะครับแล้วก็เมื่อเรายิงไปนะครับจะแม่นยำบวกถึง 15% นั่นเองนะครับก็เป็นการ buff นะครับให้โคตรน่าเล่นนะครับสำหรับ MP40 patch นี้นั่นเองนะครับก็ห่างหายไปหลาย patch นะครับและในที่สุดนะครับตำนานลากยิงหัวนะครับก็มาแล้วนะครับสำหรับ patch นี้นะครับก็ ความเร็วเคลื่อนที่นะครับแล้วก็เคลื่อนที่นะครับแล้วก็แม่นยำนะครับบวกถึง 15เลยนั่นเองนะครับปืนต่อไปนะครับเป็นในส่วนของปืนทอมสันนะครับปืนกระบอกนี้ปกติก็เบาอยู่แล้วนะครับครั้งนี้ nerf ลงกว่าเดิมนะครับระยะลบไป 3% นั่นเองนะครับสำหรับปืนทอมสันกระบอกนี้นะครับก็น่าจะห่างหายไปอีกเหมือนกันนะครับสำหรับทอมสันนะครับปืนต่อไปนะครับเป็นในส่วนของแม็ก10นะครับปืนนี้ก็เพิ่งจะอัปเดตเข้ามาในส่วนของปืน รอยัลนั่นเองนะครับในส่วนของ patch นี้นะครับระยะนะครับที่ปกติก็ ก็พอหวังผลนะครับแต่ครั้งนี้นะครับระยะลบลงไปถึง 4% นั่นเองนะครับก็คือปืนมันเบาด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของระยะสั้นลงด้วยนะครับก็น่าจะมีคนน้อยคนนะครับที่ใช้ในส่วนของปืนนี้นะครับก็ข้ามมาดูในส่วนของปืนกระสุนลูกซองกันบ้างนะครับตัวแรกนะครับพี่ใหญ่นะครับ
Okay.
M1014 นะครับชักกระสุนไวบวก
Okay.
30% นะครับโอ้โหโคตรดีเลยครับคนไหนที่เป็นสายมังกรนะครับก็มาแล้วนะครับสำหรับสายชักกระสุนนะครับชักกระสุนบวก 30% นะครับแต่ระยะลบลงไป 16% นั่นเองนะครับก็ถือว่า ชักกระสุนไวนะครับแต่ในส่วนของระยะในการทำการยิงนะครับจะลบลงไปเหมือนกันนั่นเองนะครับต่อไปนะครับเป็นในส่วนของสเปซนะครับสเปซ12นะครับระยะบวก
Okay.
ขอโทษทีนะครับระยะลบลงไป 8% นะครับแล้วก็ในส่วนของการชักกระสุนไวบวกถึง 10% นั่นเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งปืนนะครับที่น่าจะมีไว้นะครับแล้วก็ไปรีวิวกันในเกมได้นะครับก็แล้วนะครับมาถึงในส่วนของปืนที่น้องๆชอบเล่นกันมากที่สุดนะครับอย่าง M1887 นะครับลูกซองนะครับในส่วนของ patch นี้นะครับ damage นะครับเพิ่มขึ้นอีก 8% นะครับ แต่ลบในส่วนของระยะลงไป 12% นะครับแล้วก็เมื่อเคลื่อนที่นะครับจะบวกอีก 5% นั่นเองนะครับก็ถือว่า damage แรงนะครับเคลื่อนที่ไวนะครับแต่ในส่วนของการยิงนะครับรัศมีจะสั้นลงหรือว่าแคบลงนั่นเองนะครับเพราะว่าลบต้อง 12% นั่นเองนะครับ
Okay.
ก็เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับการอัปเดตนะครับแล้วก็รีวิวในส่วนของการ buff นะครับแล้วก็การ nerf ให้เก่งขึ้นของค่าสถานะปืนนั่นเองนะครับคนไหนที่ชื่นชอบนะครับพี่ก็รบกวนนะครับกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนั่นเองนะครับ ก็ในส่วนของความคิดเห็นส่วนตัวของพี่นะครับใน patch หน้านะครับที่พี่จะเล่นนะครับ1นะครับจะเป็น MP40 นะครับเพราะว่าจะเป็นตระกูล SMG นะครับแล้วก็2นะครับก็คือลูกซองยาวนะครับพอจะเพิ่ม ในเปอร์เซ็นต์ของการ reload mag นะครับแล้วก็3ก็คือลูกซองควงนะครับจะเพิ่ม damage นะครับแล้วก็จะเคลื่อนที่ไวอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดถามว่าเป็น AR นะครับหรือว่า ปืนระยะไกลนะครับพี่ก็น่าจะเลือกเป็นในส่วนของสกาเหมือนเดิมนะครับเพราะสการะยะนะครับบวกถึง 4% นั่นเองนะครับก็เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับคนไหนที่มีความคิดเห็นแบบไหนนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับว่าน้องถูกใจนะครับแล้วก็ไม่ถูกใจในส่วนของปืนไหนกันบ้างนะครับในส่วนของคลิปนี้นะครับมีประมาณนี้นะครับไว้เจอกันนะครับน้องๆสวัสดีครับ SQ5 Channel สะสมเหรียญอุ้ยออกโคตรง่ายนะของทางเรียกมาก็เรียบร้อยนะครับสมโทเค็นนี่นะครับท่าปักธงนะครับ SQ5 Channel